สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็น ส่วนหลังบ้านโรงเรือนหลังบ้านเจนะครับผม นี่ วันนี้นะครับเจก็พาทุกๆท่านนะครับมาอัปเดตราคาเสน่ห์จันทร์กันนะครับผม จากสวน เจ Play Plant เองนะครับผม นี่นะครับก็จะมีเสน่ห์จันทร์หลายตัวเลยนะครับผมอ่ะแต่ที่ไม่มีเนาะก็จะมีที่ยังไม่มีนะทุกคนตอนนี้ก็จะยังไม่มีบุตร ในสวนเจเนาะ ส่วนส่วนของเจตอนนี้ยังไม่มีบุตรสลาคำกับเสน่ห์จันทร์ดำด่าง แล้วก็พวกเสน่ห์จันทร์ด่างตัวอื่นๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะเจก็มีให้นะทุกคนอาจจะอยู่อีกส่วนหนึ่งของเจนะครับผมแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นอันเนี้ยมันเขาจะเป็นส่วนที่เป็นเสน่ห์จันทร์ธรรมดาทุกคน อ่านี่นะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ด้วยนะครับผมสวัสดีพี่จินตมัยด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผมนี่นะครับวันนี้เจพามาอัปเดตราคาเสน่ห์จันทร์นะครับทุกๆท่าน อ่าจากสวนของเจเองนะครับผมหรือชื่อเต็มๆเนาะสวน เจ Play Plant ของเรานั่นเอง อ่านี่นะครับอ่ะจะได้ไม่เสียเวลานะเจพามาดูเลยนะครับว่านี่เสน่ห์จันทร์ของเจมีราคาอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ามาเริ่มที่ต้นนี้กันเลยนี่อ่า ตัวนี้นะครับ น้องคือเสน่ห์จันทร์โกเมนทุกคน อ่าใครยังแยกไม่ออกบ้างครับสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับผม นี่เด็กๆนะหรือว่าตอนรุ่นๆน้องๆเนี่ยก็คือเขาอ่ะจะยังใบ เหมือนลักษณะจันแดงแต่วิธีสังเกตง่ายๆทุกคน เสน่ห์จันทร์โกเมนอ่ะเขาจะชอบ เออ เขาจริงๆแล้วเขาจะใบกลมกว่านะจันแดงเขาจะก้านเอ๊ะจันแดงเขาจะใบยาวกว่าอันนี้จะออกลักษณะกลมหูเริ่มชิดและอันนี้ใบล่าสุดมาหูเริ่มชิดแล้วแล้วก็ลักษณะก้านเขาจะแดงแบบนี้ทุกคน นี่แต่ว่าเสน่ห์จันแดงยังก้านยังแดงไม่เท่านี้ทุกคนก้านของลักษณะเสน่ห์จันทร์โกเมนเขาจะเป็นแบบ สีม่วงๆอมแดงแบบนี้ทุกคนอ่าไซส์นี้นะครับอยู่ที่กระถางหกนิ้วนะครับนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนี่เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ สวยนะอันนี้เป็นถ้าจำไม่ผิดเจทำเป็นไม้ชิ้นตาไว้เนาะเจหั่นชิ้นตาไว้ต้นแม่เขาอ่ะจะติดด่างแถบๆมาเนี่ย ต้นเขาเปิดมานิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มานิดเดียวเนาะจริงๆต้นแม่เขาอ่ะ ใบเขาเสียทิ้งไปแล้วเขาจะติดด่างเป็นเส้นเป็นเส้นออกมาแบบนี้เลยอันนี้หั่นชิ้นตาเขาติดมานิดนึงอันนี้ก็เอาแบ่งปันอยู่ในราคากระถางละ เอาไปแปดสิบบาทแล้วกันทุกคนกระถางนี้เนาะสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่ถ้าใครอยากได้ก็สามารถแอดเบอร์นี้มาได้เลยนะครับผมศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ สามนะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับทุกท่านนี่สำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะติดด่างมานิดนึงนี่ นี่นะครับผมน้องจะด่างเหมือนอารมณ์ประกายดาวทุกคน อ่านี่นะครับผม แปดสิบบาทนะครับผมถ้าใครสนใจนะกระถางไซส์หกนิ้วนะฟอร์มเริ่มสวยแล้วนะนี่อ่ะ โอเคครับผมต้นต่อไปเลยต้นต่อไปนะน้องเป็นเสน่ห์จันทร์ดำทุกคนหรือเราเรียกกันว่าเสน่ห์จันทร์ดำบ้านเนาะนี่ใบดำเงาสวยงามมากๆเลยนะครับผมใครอยากได้เคล็ดลับวิธีใบเงาเลี้ยงไงให้ใบเงานะทุกคนใช้อะไรใบเงาทักมาสอบถามเจได้เลยนะอันนี้เจจะยังไม่เปิดเผยนะว่าเจใช้วิธีอะไรหรือทำอะไรบ้างเนาะอ่าสำหรับเสน่ห์จันทร์ดำนะครับผมฟอร์มสวยเลยนะครับไซส์แปดนิ้วรากไม่ต้องพูดถึงนะครับผมรากน้องไม่ต้องพูดถึงดูโอ้โหดู รากไม่ต้องพูดถึงต้นใหญ่นะครับผมนี่ต้นใหญ่เลยเนาะสำหรับเสน่ห์จันทร์ดำนะนี่กระถางแปดนิ้วใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็ไม่ธรรมดานะน้องมีลูกมีหน่อรอบต้นเลยนี่โอ้โหทุกคนใบใหม่ก็มาแล้วนะนี่เอาไปแยกกันได้เลยนะหรือไปทำจำนวนหรือเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยนะครับผมสำหรับกระถางแปดนิ้วต้นนี้นะครับถ้าใครรับเจขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นทุกคนเสน่ห์จันทร์ดำต้นเบลเลอร์เลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเสน่ห์จันทร์ดำต้นนี้เนาะถ้าใครรับก็พิมพ์รับมาได้เลยนะครับ เอฟ ในไลน์ได้เลยเนาะนี่อ่ะโอเคครับผมอ่าต้นต่อไปเลยนะครับผมอ่าต้นต่อไปถ้าเกิดว่าใครนะไม่ชอบ ไม่ชอบต้นต้นใหญ่เนาะอยากได้ต้นเล็ก หรือมีพื้นที่จำกัดเนาะก็จะมีต้นนี้ทุกคนอ่ะ นี่เป็นไม้หน่อนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา หกสิบบาทพออ่ะเจขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทพอเนาะนี่สวยงามมากๆเลยนี่เดี๋ยวเจขอออกตัวไปก่อนเจมีเสน่ห์จันทร์หอมด้วยหอมคือหอมจริงๆทุกคนอ่าเดี๋ยวเราพามาดูกันเนาะเดี๋ยวขอขึ้นไปเรื่อยๆก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำไม้หน่อนะทุกคนเอาไปหกสิบบาทพอกระถางนี้หกสิบบาทนะครับผมนี่ สวยงามมากๆเลยนี่อ่า อ่าแล้วก็ต้นต่อไปนะครับอ่าต้นต่อไป เป็นเสน่ห์จันทร์ทองหรือพัดโบกทองทุกคนสีทองเหลืองสวยงามมากๆถ้าอยากเลี้ยงให้เขาสีทองสวยๆแบบนี้ทุกคนต้องเลี้ยงเขาร่มๆหน่อยนะนี่โอ้โหเจเลี้ยงทุกตัวคือสีทองสวยงามมากๆเจบอกเลย นี่ฟอร์มสวยนะครับผมน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับผมไซส์นี้โอ้โหอันนี้ฟอร์มสวยมาก ฟอร์มกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนี่โอ้โห นี่นะครับผมสำหรับเสน่ห์จันทร์ทองเนาะนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนาะเอาไปอยู่ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นทุกๆคนอ่าเสน่ห์จันทร์ทองห้าสิบบาทได้ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เสน่ห์จันทร์ทองหรือพัดโบกทองนะห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่อ่า สวยงามมากๆเลยกระถางที่หนึ่งเนาะอันนี้กระถางที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้กระถางที่สอง กระถางที่สองก็ฟอร์มสวยกระถางที่สองห้าสิบบาทครับอ่า กระถางที่สาม ห้าสิบ บาท อันนี้ฟอร์มใหญ่สุดเลยนะสำหรับ ห้าสิบ บาท จริงๆเขาต้องไป แปด นิ้วได้แล้วนะ จริงๆเขาต้องไป แปด นิ้วได้แล้วนี่ไม่ใช่ หก นิ้วนะนี่ โอ้โห เอาไป ห้าสิบ บาทพอทุกคน ใบเงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ใครอยากได้วิธีเคล็ดลับใบเงาทักมาสอบถามเจได้นะ เจมีวิธีใบเงาแบบนี้ โอ้โห อ่ะโอเคครับผม อ่ะต้นต่อไปทุกคน เรามาดูที่เสน่ห์จันทร์นาคทุกคนเจอยากบอกว่าฟอร์มสวยมาก เสน่ห์จันทร์นาค สวยทั้งหมดเลยอ่ะโหดูดิ ใบเงาเด้งหูชิดแบบเนี้ย สวยงามมากๆทุกคน โอ้โหนี่ เนี่ยมีลูกกันเลยเนี่ย มีลูกกันก็มีนะนี่โอ้โหเนี่ยลูกมีลูกมีหน่อเอาไปแยกกันได้อีกนะนี่โอ้โหขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยอ่ะ นี่นะครับผมสำหรับเสน่ห์จันทร์นาค ฟอร์มสวยมากๆทุกๆคนแล้วจันเสน่ห์จันทร์นาคนะไซส์เนี้ยอยู่ในกระถางแปดนิ้วจริงๆอ่ะเขาต้อง up เป็น สิบถึงสิบสอง นิ้วแล้วขั้นต่ำนะแต่ว่าเจไม่มีพื้นที่ไงเลยต้อง up เป็นแปดนิ้วไว้ก่อน เพื่อการขนส่งเพื่ออะไรเงี้ยเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะคมนะครับผมไซส์นี้นะครับสวยงามมากๆนี่สีนาคออกมาแล้วนะครับนี่ใบใหม่ล่าสุดกำลังจะกางแล้วด้วยสวยงามมากๆเลยนะครับผมทุกคนแล้วที่สำคัญคือต้นเนี้ย เขามีเหมือนติดด่างหินอ่อนสำหรับจันนาคเห็นปะ เนี่ย เนี่ย ต้นนี้เขาติดด่างหินอ่อนมานิดนึงนะเจให้ดูอันเนี้ยอ่ะ นี่ นี่ ด่างงั้นหลังใบเลยนะเจบอกเลย เนี่ยโอ้โหนี่ ต้นนี้นะเหมือนติดด่างหินอ่อนมานะทุกคนนี่ สำหรับเสน่ห์จันทร์นาคนะครับผมไซส์แปดนิ้วฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้โหใหญ่นะเจบอกเลยเจทำมือให้ดูเนี่ยใหญ่นะนี่เป็นแม่พันธุ์นะกำลังตั้งตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะนี่ นี่นะครับผมกระถางละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นทุกคนอ่ะกระถางที่หนึ่งมีติดด่างหินอ่อนไว้เลยนะนี่ กระถางที่หนึ่งนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนี่แล้วก็กระถางที่สองอันนี้ก็ฟอร์มสวยมากๆกระถางที่สองฟอร์มสวยมากๆอันนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาททุกๆคนสำหรับเสน่ห์จันทร์นาคนะครับนี่สวยงามมากๆเลย สามร้อยเก้าสิบบาทฟอร์มคือสวยจริงๆทุกคน นี่นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ แคปแล้วก็ส่งมาในไลน์เจได้เลยนะครับนี่เสน่ห์จันทร์นาคนะครับ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับอ่า ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบต้นใหญ่นะอยากได้ต้นเล็กเจก็มี นี่อยากได้ต้นเล็กเจก็มีนะครับแต่น้องเป็นไม้ชิ้นตานะครับอันนี้นี่กระถางนี้กระถางหกนิ้วเนาะนี่ ฟอร์มสวยๆสีนาคสวยๆแบบนี้เลยนะครับเสน่ห์จันทร์นาคเนาะนี่ สวยงามมากๆนะโตขึ้นเขาจะใบสวยๆแบบนี้เลยทุกคน สวยงามมากๆอ่ะถ้าสำหรับไซส์หกนิ้วเจมีอยู่สองกระถางเนาะเป็นไม้ชิ้นตานี่ กระถางที่หนึ่งครับผมอ่ะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มากระถางที่สอง ก็เป็นแบบนี้เนาะกระถางที่สองอันนี้เสน่ห์จันทร์นาคถ้าเป็นไซส์หกนิ้วนะจะอยู่ที่ราคากระถางละแปดสิบบาททุกคน เอาไปเลยอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทเท่านั้นโอ้โหราคาดีมากๆเลยเอามาแบ่งปันกันเลยนะครับผม นี่อ่ะใครอยากได้ก็สามารถสอบสอบถามหรือสั่งซื้อเจมาได้เลยนะครับที่เบอร์นี้นะศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ สามนะครับสามารถ add ไลน์มาได้นะครับทุกคนสามารถ add ไลน์ได้เลยนะนี่อ่ะโอเคครับผมอ่ะต้นต่อไปนะครับเป็นเสน่ห์จันทร์หอมทุกคนเจจะมีจันหอมอยู่สองตัวนะครับจะเป็นเสน่ห์จันทร์หอมก้านเขียว กับเสน่ห์จันทร์หอมก้านแดงอ่าเดี๋ยวเจพามาดูเนาะวิธีสังเกตของเจนะก้านเขียวก้านแดงดูกันยังไงก็คือตามชื่อเลยทุกคนอ่าทุกคนตัวนี้เจบอกเลยว่าหายากนะเป็นตัวหอมที่สุดเลยที่เจเคยเล่นเสน่ห์จันทร์มานะตัวเนี้ยจะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ตัวหอมได้หายากนะเจบอกเลย อันเนี้ยต้นใหญ่อะต้นใหญ่เนี่ยเจไม่ได้ขายนะทุกคนเพราะว่าเขาหายากมากแล้วก็ราคากำลังดีเลยทุกคน นี่แต่ว่ามีหน่ออ่ะเดี๋ยวเจจะแยกหน่อมาแบ่งเพื่อนๆแล้วกันเนาะนี่แต่เจก็มีกระถางหนึ่งมาแบ่งกับเพื่อนๆ คือเขามีกลิ่นหอมมากทุกคนเจแบบว่าเจอเสน่ห์จันทร์ตัวหอมนะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกจันหอมใบโพจันหอมปีกผีเสื้อทุกคนเจกล้าการันตีได้เลยว่าเนี่ยเนี่ยเจนั่งเงี้ยกลิ่นยังหอมมากเลยทุกคน สองตัวเนี้ยเจไม่รู้ว่าแบบเขากลิ่นเขาตีกันเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราพามาดู เสน่ห์จันทร์ตัวสีเขียวก่อนเนาะก้านเขียวก่อนเนาะนี่อ่ะลักษณะนะนี่เสน่ห์จันทร์ก้านเขียวนะ เขาก็จะก้านเขียวแบบนี้เลยนี่ แล้วอีกลักษณะหนึ่งคือนี่ใบ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเขาจะใบหูชิดนะได้เขาโตขึ้นเขาจะหูชิดแบบนี้ขึ้นมานิดนึง นี่แล้วก็ใบสีเขียวเป็นแบบนี้เลยนะสีเขียวแบบสีเขียวจริงๆทุกคนตัวนี้นะเจย้ำอีกหนึ่งรอบนะกลิ่นหอมมากๆเขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์หอมก้านเขียวนะอันนี้ต้นแม่จะยังไม่ได้ขายนะทุกคนเพราะว่าเขาหายากจริงๆแล้วกลิ่นคือหอมมากๆรดน้ำนะมีกลิ่นหอมอ่อนๆออกมาเนาะเดี๋ยวเจจะแยกเนาะเดี๋ยวหลังปีใหม่เจจะแยกหน่อให้เพื่อนๆละกันเนาะนี่อันนี้คือต้นแม่เอามาให้ดูนะครับผมว่าตอนโตเขาจะสวยมาก นี่นะครับผมอ่าแต่เจมีกระถางสี่นิ้วมาแบ่งปันนะสำหรับเสน่ห์จันทร์หอมก้านเขียวนะเจอยากให้ทุกคนได้แบบเด็ดกาบเขาดมมากเลยเขาหอมคือหอมจริงๆทุกคน โอ้โหคือหายากมากทุกคนเจเอาไปตามหาพ่อค้า เจได้มาในนามจากพังงาทุกคนตัวเนี้ย เจไปตามหาพ่อค้าคือหาพ่อค้าไม่เจอแล้วพ่อค้าคือไม่มีไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้วทุกคนเจบอกเลยเจถึงแบบ ยังไม่ขายไงต้นแม่คือเขาไม่มีแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย เขาหอมคือหอมจริงๆแล้วมี เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าก่อนหน้านี้ประมาณต้นปีทุกคนยอมนั่งรถไฟทุกคนมาจากทางใต้เพื่อมาดูเสน่ห์จันทร์หอมของเจและเขาก็ได้ซื้อไปทุกคนตอนแรกเขาไม่เชื่อเลยนะว่าเขามีกลิ่นหอมจริงหรือเปล่าคือท่านนั้นคือเป็นสายเสน่ห์จันทร์เล่นเสน่ห์จันทร์มาเลยทุกคนเขาตามเจมาทุกคนคิดดูดินั่งรถไฟมาจากทางใต้อะ เขาก็ได้ซื้อกลับไปนะทุกคนเพราะว่าเขาบอกหูหอมจริงเขาแบบคุ้มมากที่เขาได้มาอะไรเงี้ยทุกคนเจแบบเจดีใจมากแล้วเจเกรงใจเขามากเลยอันนี้นะครับผมก็ ต้นแม่ยังไม่ขายเนาะเรามาแบ่งปันต้นเล็กเนาะนี่หอมจริงๆนะอันนี้คือก้านเขียวจริงๆเหมือนต้นแม่นะครับผมเสน่ห์จันทร์หอมก้านเขียวเนาะอันนี้เจแบ่งให้อยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมหอมคือหอมจริงๆทุกคนลองไปเช็คราคาในเน็ตกันดิทุกคน เนี่ยเจนั่งเงี้ยกลิ่นหอมอ่ะกลิ่นหอมออกอ่ะหอมจริงๆอยากให้ทุกคนอ่ะสูดเข้าแบบในกล้องเข้าไปได้เลยเนาะนี่อันนี้เจแบ่งปันอยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนี่อ่า ลองไป search ราคาในเน็ตกันได้เลยทุกคนเขาขายกันอย่างเงี้ย สามร้อยถึงห้าร้อยเลยนะทุกคนหน่อแค่เนี้ย อันนี้เป็นไม้ น่าจะเป็นไม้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 หน่อเจจำไม่ผิดนะถ้าเจจำไม่ผิด นี่เขาขายกันใจนี่ไงทุกคนสี่ร้อยห้าร้อยอันนี้เจมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นทุกคนเนี่ยเจนั่งตรงเนี้ยเจไม่แน่ใจว่าเป็นตัวกลิ่นหอมก้านแดงหรือว่ากลิ่นหอมก้านเขียวอ่ะคือตอนนี้เขากลิ่นหอมมากจริงๆทุกคนโอ้โหอ่ะตัวนี้เนาะเอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทเขาจะมีราคาอยู่เนาะเพราะว่าเขาหายากเนาะนี่เดี๋ยวเนาะเจมาแบ่งเพื่อนๆละกันหอมคือหอมจริงๆเจบอกเลยนะอ่ะ แล้วก็มาที่ตัวนี้อันนี้คือเสน่ห์จันทร์หอมก้านเขียวเนาะนี่ลักษณะก้านก็จะเขียวแบบนี้แล้วเขาเป็นไม้ ทรงพุ่มไม่สูงทุกคนก้านไม่ยาวก้านเขาจะสั้นๆเป็นทรงพุ่มเตี้ยเนาะอ่ะเรามาดูเสน่ห์จันทร์หอมก้านแดงมั่งนี่ ทุกคนนี่ให้ดูเลยก้านคือเขาจะแดงม่วงๆแบบนี้เลยเขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์หอมก้านแดงซึ่งตัวนี้ก็มีกลิ่นหอมทุกคนแต่ว่าหอมรองลงมาจากต้นนี้นะเจขอยกให้ต้นนี้เป็นหอมอันดับหนึ่งของเจเลย ต้นนี้นะเจขอยกให้เป็นหอมอันดับหนึ่งของเจต้นนี้คือหอมรองลงมาอันดับสองคือเจเจจับทุกตัวเลยนะเสน่ห์จันทร์คือแบบตัวนี้จะหอมนะนี่หอมรองลงมาอันดับสองแล้วลักษณะนะจะเป็นแบบนี้ใบยาวๆสวยๆนะเป็นร่องใบสวยงามมากอันนี้คือต้นแม่ของเขานะครับผมอันนี้คือต้นแม่นะครับผม นี่อ่าต้นแม่ต้นนี้เจปล่อยนะครับเจปล่อยให้เพื่อนๆนะนี่ก้านแดงนะแล้วมีหน่อติดขึ้นมาด้วย อันเนี้ยต้นแม่เจปล่อยนะแล้วก็ต้นเล็กเจก็ปล่อยอันนี้ก็เป็นไม้ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นไม้ชิ้นตาทุกคน อันนี้จะเป็นไม้ชิ้นตาทุกคน นี่นะครับผมนี่นี่สวยนะนี่โตขึ้นเขาจะเป็นแบบนี้เลยลักษณะใบสวยๆใบยาวๆหูแหลมๆชิดๆแบบนี้เลยร่องใบก็สวยทุกคนนี่ก้านก็สวยแล้วกลิ่นคือหอมอยากให้ทุกคนได้ดมเด็ดก้านเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเนี่ยเวลาอยากดมจริงๆว่าเขาหอมไม่หอมเจจะเด็ดก้านช่วงนี้เนี่ย โอ้ยหอมมากเนี่ยก้านเนี้ยทุกคน โอ้ยทุกคนยิ่งโตยิ่งหอม โอ้ยหอมมากจริงอยากให้ทุกคนอะสูดเข้าไปดมในกล้องจริงๆหอมคือหอมมากหอมชื่นใจมากเลย นี่ อ่ะเด็ดอีกนิดนึงนะโน นี่นิดนึงเนาะ ขออนุญาตนะครับ เพราะเราต้องให้ดูเนาะ โอ้โหทุกคนหอมแบบ หอมแบบหอมมากจริงๆ นี่ก้านเขาจะแดงๆเปลือกเขาจะแดงไหมเนี่ย โอ้โหหอมมาก อยากให้ทุกคนได้ดมกลิ่นจริงหอมสดชื่นมากเลย แต่อันเนี้ยคือหอมรองลงมาอันดับสองอันนี้คือหอมอันดับหนึ่งทุกคนหอมแบบว่าชนิดติดมือติดเสื้อ ลูกค้าลูกค้าที่มาหาเจจากทางใต้ใช่ไหมเขาไปทาที่เสื้อทุกคนเขาบอกกลับบ้านเขายังได้กลิ่นอยู่เลยหอมแบบนั้นเลยเขาเป็นว่านนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ฟังมานะ เขาจะเอาเป็นว่านที่ทำพระพระผงเครื่องหอมคือตัวนี้เลยสองตัวเนี้ยทุกคนจะมีหอมก้านเขียวก้านแดงอ่ะเรากลับมาที่ก้านแดงเนาะนี่ต้นใหญ่เจจะก็ขายเนาะอ่ะเอามาที่ต้นนี้ดีกว่า นี่ต้นนี้นะถ้าใครรับเจขออยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาททุกคนฟอร์มสวยนะครับผมนี่กำลัง ถ้าเทียบคนก็เป็นรุ่นสาวทุกคนกำลังจะตั้งแม่เอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมไซส์นี้อ่ะถ้าไซส์ใหญ่ตั้งแม่พันธุ์แล้วมีหน่อขึ้นมาทุกคนหอมแบบหอมมากจริงๆแล้วก็ไปตัดทำจำนวนเอานะต้นใหญ่ด้วยกระถางไซส์ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้วนะต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเจก็แบ่งปันอยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาททุกคน นี่ใครอยากได้นะหอมหอมจริงๆทุกคนไม่หอมยินดีคืนเงินอ่าการันตีเลยไม่หอมยินดีคืนเงิน เจบอกเลยนะนี่ ไม่หอมยินดีคืนเงินนะครับนี่ อ่า สวยงามนะครับอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบอันนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบนะเลือกกันได้เลยทุกคนเสน่ห์จันทร์ป่าจันหอมป่าก้านแดงเนาะนี่ก้านสวยสีแดงสีม่วงแบบนี้เลยนี่นะครับผมอ่าใครอยากได้เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ทุกคนแล้วสัมฤทธิ์เจติดด่างด้วย สัมฤทธิ์เจติดด่างด้วยติดด่างชมพูส้มๆนี่ สัมฤทธิ์เจนะครับติดด่างด้วยเห็นติดด่างมาอยู่หลายใบอยู่นะนี่อ่ะตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ก็ติด ด่างเล็กๆน้อยๆนะทุกคนด่างเล็กๆน้อยๆอ่าเสน่ห์เนี่ยอันนี้ก็ติดเห็นไหม นี่เห็นลายด่างก็ทุกคน แต่ว่าจะเขาเหมือนเขาด่างในใบเนาะอันนี้ก็ติดนะครับผมนี่นี่ด้านล่างก็ติด ติดด่างหลายใบเลยนะครับผมเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์อันนี้ก็ใบใหม่ออกมาด่างเหมือนกันนี่ นี่ด่างชมพูด้วยนี่เห็นไหมใบใหม่ออกมาด่างเลยเห็นปะ นี่นะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์เนาะตัวนี้ติดด่างกระถางเนี่ยทุกคนมีสามต้น อ่าต้องบอกว่ามีสามยอดมีสามยอดใครอยากไปทำจำนวนนะไปแยกอ่ะไปได้เลยนี่ ทำจำนวนเอาไปแยกนี่ได้เลยนะเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กอดกๆแบบนี้เลย นี่ผ่าจริงๆอ่ะ เขาเขาเรียกว่าเป็นไม้สามยอดทุกคน ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้ขึ้นหน่อเนาะแต่ว่าเขามีสามยอดแล้วต้นนี้ใครได้ไปคือคุ้มมากแล้วด่างเลยทุกคนเนี่ยลายด่างก็ชัดเจนเลย อันนี้ใบใหม่ล่าสุดมาด่างหลังใบก็ด่างทุกคนเห็นปะนี่ นี่ หลังใบก็ด่าง หน้าใบก็ด่างใบใหม่ล่าสุดมาด่างด้วยด่างชมพูสวยแบบนี้เลย อ่าเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะกระถางนี้มีสามยอดทุกคนเอาไปทำจำนวนอยู่นะนี่ต้นหนึ่งเขาขายกันสองพัน อ่าแต่กระถางนี้นะมีสามต้นเจขอ ตกต้นละประมาณพันนิดๆเอาไปอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กระถางนี้ย้ำนะครับมีสามยอดกระถางนี้มีสามยอด คุ้มมากๆเขาเป็นฟอร์มกอเรียบร้อยแล้ว ทุกคนถ้าใครไม่อยากไปผ่าทำจำนวนก็เลี้ยงไว้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ ทุกคนตกยอดละประมาณพันร้อย พันหนึ่งร้อยกว่าบาทพันหนึ่งร้อยกว่าบาทเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ติดด่างด้วยเนี่ยอ่ะดูเอานี่ ด่างด้วยนะอ่ะสามพันห้าร้อยบาทถ้าใครรับคือรับมาได้เลยนะครับผมเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์เนาะนี่ อ่าแล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายของเราตัวสุดท้ายของเรานะครับจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวตัวนี้ก็จะเป็นไม้ชิ้นตาทุกคน นี่ใครอยากได้แล้วมีเชื้อกลายแต่เด็กๆเลยนี่แล้วด่างดีด้วย อ่านี่นะครับผม อันนี้เอาไปอยู่ที่ราคา เท่าไหร่ดีเอ่ยเท่าไหร่ดีเอ่ยเอาไป สองร้อยเก้าสิบบาทต้นนี้ สองร้อยเก้าสิบบาททุกคนฟังไม่ผิดนะทุกคนเสน่ห์จันทร์ประกายดาวราคานี้สองร้อยเก้าสิบบาทแล้วน้องมีเชื้อกลายด้วยแล้วติดชมพูตั้งแต่เด็กๆด้วย เอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทพออ่านี่นะครับผมอ่าต้นต่อไปอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วมีเชื้อกลายอันนี้คือจะต้นใหญ่เลยนะนี่ให้เทียบดูนะว่าใหญ่ไม่ใหญ่ นี่สองต้นนี้ใหญ่กว่าต้นนั้นเยอะนะอ่ากระถางนี้เอาไป สามร้อยเก้าสิบบาททุกคนเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างสวยมากสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนี่ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยนี่ สามร้อยเก้าสิบบาทกระถางที่หนึ่งแล้วก็ สามร้อยเก้าสิบบาทกระถางที่สองสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ลายสวยมากเป็นไม้ชิ้นตานะครับผมนี่ ใครอยากได้นะ ทักแชทเจมาได้เลยนะเบอร์นี้โอ้โหทุกคน อ่าเดี๋ยวเจทวนให้อีกรอบนะมีเสน่ห์จันทร์อะไรบ้างนี่อ่าก็จะมีเสน่ห์จันทร์โกเมนนะอันนี้ อ่าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะกระถางหกนิ้วเอาไปแปดสิบบาทนะทุกคนกระถางนี้แปดสิบบาทนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ดำนะไซส์แม่ๆแบบนี้เลยสวยๆใบเงาเงาดำๆแล้วมีลูกติดด้วยกระถางแปดนิ้วอันนี้เอาไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพื้นที่ไซส์เล็กนะเอาอันนี้ไปเลยไซส์หกนิ้วหกสิบบาทนี่หกสิบบาทนี่นะครับผมสวยงามมากๆอ่าแล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์นาค อ่าเสน่ห์จันทร์นาคไม้ชิ้นตาหกนิ้วเนาะฟอร์มสวยๆแบบนี้ นี่เท่ากันนะราคากระถางละ แปดสิบบาทนี่กระถางละแปดสิบบาทแล้วก็เสน่ห์จันทร์นาคฟอร์มสวยๆนี่สวยมากแล้วต้นใหญ่แม่พันธุ์แล้วมีลูกด้วยนะนี่ โอ้โหแล้วทุกคนแล้วดูต้นเนี้ย แล้วมีเป็นติดด่างหินอ่อนด้วยนะเจบอกเลยนะให้ดูลายใบเห็นปะเขาติดด่างแบบนี้ต้นเนี้ยใครได้ไปคือคุ้ม นี่ใครได้ไปคือคุ้ม อ่ะเจขอเพิ่มสิบบาทเอาเป็นสี่ร้อยกระถางนี้ขอสี่ร้อยเพราะเขาติดด่างของเขาติดด่างสิบบาท ติดด่างประมาณหินอ่อนแบบเนี้ยโอ้เห็นปะ อันนี้ขอสี่ร้อยตัวติดด่างเนี่ยขอสี่ร้อย นี่ฟอร์มสวยมากอ่ะแล้วก็ตัวนี้มีลูกด้วยนี่อันนี้ขอสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ไม่ได้ติดด่างเนาะอันนี้ไม่ได้ติดด่างเนาะขอสามร้อยเก้าสิบบาทกระถางนี้แล้วก็เสน่ห์จันทร์ทองหรือพัดบกทองฟอร์มสวยๆแบบนี้กระถางละห้าสิบบาท ทุกคนห้าสิบบาท ราคานี้รออะไรครับต้องรีบ F กันเลยนะราคานี้รีบ F กันเลยนะนี่ โอ้โหสวยงามมากๆเลย อ่าแล้วก็มีเสน่ห์จันทร์หอมป่าก้านเขียวนี่อันนี้ให้ดูนะครับต้นแม่นะยังไม่ได้ขายนะต้นแม่จะยังไม่ได้ขายนะครับผมนี่เอามาให้ทุกๆท่านดูก่อนเนาะนี่เดี๋ยวมาแบ่งปันหน่อเนาะเพราะว่าหายากมากๆตัวนี้เป็นหอมป่าก้านเขียวแต่ว่าเราแบ่งปันเนาะเป็นไม้ชิ้นตากระถางนี้สี่นิ้วเนาะเอาไป สองร้อยเก้าสิบบาทเนาะตัวนี้เอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้จะเป็นจันหอมป่าก้านเขียวเนาะอ่าแล้วก็มาที่ตัวนี้เสน่ห์จันหอมป่าก้านแดงซึ่งลักษณะใบสวยมากต้นแม่เจก็ขายแล้วมีหน่อขึ้นมาด้วยไซส์ใหญ่เลยนะครับอันนี้เอาไปเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ไซส์เล็กอันนี้เอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ก็ไม่เล็กเนาะก็เป็นรุ่นสาวๆแหละก็เป็นแม่พันธุ์แล้วนี่เขาต้องขยับขยับกระถางได้แล้วเนาะนี่โอ้โหอ่ะอันนี้ไปสามร้อยเก้าสิบบาทเนาะ นี่อ่ะแล้วก็มาที่เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์เมื่อกี้นี้ เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ติดด่างด้วยแล้วกระถางนี้มีสามยอดทุกคนอ่ะพูดง่ายๆคือมีสามต้นนั่นแหละสามต้นสามยอดก็คือเท่ากัน นี่กระถางนี้ฟอร์มกอคุ้มๆไปเลยตกต้นละพันนิดๆแล้วติดด่างนี่ใบใหม่ล่าสุดออกมาด่างนี่ นี่ อันนี้เอาไปราคา สามพันห้าร้อย บาทสามต้นกระถางนี้แล้วก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาว อันนี้ก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทกระถางที่หนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทกระถางที่สองแล้วก็ตัวนี้ทุกคนอันนี้เอาไป สามร้อยบาทเออสองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยเก้าสิบบาทหรือเจลืมทุกคนเจลืมอีกหนึ่งต้นอ่ะใครอยากได้ประกายดาวไซส์แม่พันธุ์ทุกคนสูงประมาณ เอล เจ ใบใหญ่มากสูงประมาณ เอล เจ เลยนะแล้วใบใหญ่มากเจบอกเลยแล้วดูลาย แล้วดูลาย โอ้โหแล้วดูลาย ใบใหญ่มากดูลาย ใหญ่แบบใหญ่จริงๆทุกคนท่อนเขาอะเนี่ยท่อนเขาประมาณแขนเจให้เทียบดูเลยจริงว่าจริงไหม เนี่ยจริงๆท่อนเขาฝั่งเขาฝั่งดินอีกนะทุกคน ท่อนเขาเขาแขนเจเลยต้นใหญ่มากแล้วใบใหม่ก็เปิดมาโอ้โหชมพูด้วย นี่นะไซส์นี้ถ้าใครรับเจขออยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับประกายดาวไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์แบบนี้ทุกคนใหญ่มากเจบอกเลยเนี่ยเทียบกับมือเจว่าใบใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โหฟอร์มใหญ่มากนะทุกคนใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเจถ่ายรูปให้ดูได้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาททุกคนไซส์เนี้ยเจบอกเลยเขาขายกันไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ต่อให้ราคาน้องลงราคานี้ หมื่นห้าพัน ได้แน่นอนทุกคน แต่ต้นเนี้ยเจขออยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาททุกคนโอ้โห แบ่งปันจริงๆเจบอกเลยทุกคนเอาไปหั่นเอาไปหั่นทำจำนวนกันได้เลยนะ เนี่ย ดูท่อนเขาดิ ท่อนเขาเท่าแขนเจจริงๆเนี่ยอ่ะเจให้ดูเนี่ยจริงเปล่าอ่ะในแขนเจเห็นไหมเท่าแขนเจจริงๆท่อนเขาอะแล้วแบบโอ้โห ตัดทำจำนวนได้เยอะมากต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์จริงใหญ่มากๆโอ้โหทุกคน ราคานี้นะครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะ นี่แล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ทุกคน นี่เจกล้าบอกได้เลยนะว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่หายากมากๆ นี่เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวกลายทุกคน ปกติเสน่ห์จันทร์ขาวอ่ะเขาจะมีกระดูกใบสีขาวแบบนี้เนาะ แต่อันเนี้ยเขาจะกลับกัน เสน่ห์จันทร์ขาวคือก้านจะขาวแต่ว่าอันเนี้ยก้านเขียวขอบขาว หาลอง หาลองยากพอๆกับเจ้าจอมเลยนะทุกคนเจบอกเลยเนี่ยแล้วเขากลายด้วย อันนี้เจได้ทำจำนวนไว้แล้วหั่นชิ้นตาไว้ในถุงแล้ว เดี๋ยวมามีมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ นี่โอ้โหทุกคนเสน่ห์จันทร์น่ะใครอยากได้บอกเจได้เลยเจมีจำนวน นี่อ่ะลืมลืมเสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์เขียวเนาะอันนี้เสน่ห์จันทร์เขียวเจขออยู่ที่ต้นนี้เอาไปร้อยหนึ่งเนาะต้นสูงอยู่อ่ะสูงเกินฟุตแน่นอน อันนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทเสน่ห์จันทร์เขียวเนาะ อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นเป็นจะเป็นดำโบเป็นดำป่าโบราณเนาะเป็นดำเตาเกียรติโบราณ อันนี้ดำเตาเกียรติโบราณนะทุกคนไซส์แปดนิ้วไซส์ใหญ่อยู่นะนี่ ใบเขาจะเป็นแหลมๆแบบนี้เดี๋ยวเขาจะออกเหมือนใบโพเนาะอันนี้ก็เขาเจขออยู่ที่ราคาไปร้อยห้าสิบบาทพอละกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยนะครับ นี่ อ่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่วนหลังบ้านเจเนาะที่เป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายนะครับผมใครอยากได้ต้นไหนนะ ฝาก เอฟ ได้เลยทุกคนค่าส่งจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมจัดส่งแบบตะกร้าส่งปอนอไทยให้นะครับนี่ อ่ะวันนี้นะครับประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะเจฝากติดตามที่ตลาดเซฟวันโคราชด้วยนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูต้นไม้นะครับผมราคาต้นไม้ดีๆที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับผม อันนี้นะครับสำหรับ อัปเดตราคาเสน่ห์จันทร์นะครับส่วน เจ พี พันแพ เจ play plant นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยอุดหนุนเจด้วยนะครับนี่ อ่าอย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube เจ play plant ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจ Facebook เจ play plant ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับว่าเจจะพาไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับต้นไม้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเจก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับคืนนี้อย่าลืมนะฝากติดตามที่เซฟวันด้วยนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะไปเลย